ความบันเทิงประจำวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชมเพิ่งเข้ามาหรือว่าดูอยู่แล้วกำลังตัดสินใจอยู่ณตอนนี้ทุกท่านสามารถซื้อตั๋ว ได้แล้วนะครับค่ำคืนนี้เป็นวันจริงแล้วผมอยากเอาความเป็นผมเนี่ยผมร้องเพลงอีสานด้วย
อืม
มีเพลงอีสานด้วยผมบอกเลยอ่ะผม
อืม
spoil เลยมีเพลงอีสานด้วยวันนี้ผมร้อง แค่นั้นและไม่ได้มีแค่มินิคอนเสิร์ตเรามีเรื่องราวแสดงอ่ะบอกเลย เรามีเรื่องราวแสดงด้วย
story เรื่องราว แล้วทุกคนมีส่วนร่วม
ใช่
ทั้งนักร้องทั้งแดนเซอร์
ใช่ครับ
อ่า
ทุกคนมีบทบาทหมด
ทุกคนมีบทบาทแล้วแบบทุกคนเป็นอะไรที่แบบเป็นอะไรที่ ตื่นเต้นเพราะว่าได้แสดงกับพระเอกด้วย
ครับ
แล้วก็ แดนเซอร์เขาแบบ joy อ่ะ ทุกคน happy ทุกคนมีอะไรใหม่ ๆทำ
ครับ
มันรู้สึกตื่นเต้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกกับพระเอกด้วยเนี่ยค่ะ
ครับ คือต้องมองว่ามันไม่มีใครที่ว่าคนนี้จะเด่นกว่าคนนี้คนนี้จะเด่นกว่านี้มันซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวครั้งเนี้ยคนนี้บทตรงนี้ไปก่อนนะแล้วก็เราเล่นด้วยกันซึ่งทุกคนมีบทบาทการเล่นหมดไม่มีตรงนี้คุณก็ได้ร้องเพลงคอนเสิร์ต
ใช่ อืม
นะครับหรือว่าครั้งหน้าคุณก็อาจจะเป็นบทตรงนี้ผัดกันเล่นหมุนเวียนกันเล่นตัวเมนก็ยืนอยู่เป็นตัวเมนทุกคนคือนักแสดงหมดเมนทั้งหมดแหละผมว่านะครับ
อืม
เราให้เอาใจเขาใจเรามาใส่พร้อมๆกันนะครับ
ไหนใครอยู่ในกลุ่มแล้วบ้างคะ ไหนไหนโบกไม้โบกมือกันหน่อยนะคะใครที่อยู่ในกลุ่มแล้ว
พร้อมด้วยเขาสนับสนุนด้วยในคาเฟ่นี่นะครับนาริตะ นะครับ
นาริตะคาเฟ่
นาริตมันก็พูดแบบกลับกันไงเป็นมุก
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาซื้อ
ก็เดี๋ยวเห็นพี่เบนว่าไปบ้านผมชัยนาทก็ถ้าอยากกินน้ำแดงโซดาว่าจะขับนั่งเครื่องมากินที่นี่ ใช่เพราะว่าความหวานนี่เขาดีมากอันนี้อวยอันเนี้ยนี่พ่ออวยอันนี้อวยยอมรับ
อันนี้อวยอันนี้อวยอันนี้เวอร์อันนี้เวอร์แล้วค่ะ
อันนี้ยอมรับ
อันนี้เวอร์
อะไรที่เราทำไม่จริงเราก็ต้องยอมรับ
อยากกินแดงโซดา
อะไรที่ไม่จริงเราก็บอกว่าไม่จริง
นี่ขอเช็คชื่อหน่อยได้ไหมใครที่เข้ากลุ่มแล้วนะใครที่เข้ากลุ่มแล้ว รายงานตัวมาเลยค่ะ
โอ้เยอะมากเลยตอนนี้ รออยู่ในกลุ่มแล้วรอ
ไอเห็นว่ามีแม่ติ๋มอยู่จังหวัดมีจังหวัดไหนบ้างนะที่ชมอยู่
อันนี้พี่ไม่ได้เลย
โอ้โหนำ
ขอบคุณค้รับขอบคุณครับ
พี่เบนแล้วเขานั่งรถอะไรมา เนี่ยแม่ที่เขาจะมาชมวันนี้เขานั่งรถอะไรมาบ้าง
เฮ้ยมาดูได้นะหน้างานนะ
ดูหน้างานเข้ามา
นี่ไงก็นี่ไง
ถ้าเรา spoil ตอนนี้เดี๋ยวเขาก็ไม่มาดูเลยโอ้โหไม่ได้
ไม่นิดนึง อ่ะทุกคนครับเนี่ยเห็นเขาพิมพ์มาว่าค่ำคืนนี้เขาขับรถกันมาด้วยเขามารถอะไรบ้างนะ
เขามารถบัสรถเบนซ์รถเก๋งพี่เอาว่านั่งสำล้อมาดีกว่า
โอ้โหมันไม่สุดอะ
กูกำลังเชื่อเลย
รถบัส
ไอ้มุกเนี่ยมึงนัดก่อนนะวันหลังไลน์มาบอกก่อนไม่ทัน
ร ถบัสรถเบนซ์รถโอ้ยอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
มาติดตามกันเยอะๆนะ